สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง New Eat Food นะคะ วันนี้ก็จะมาชวนทำเค้กมะพร้าวอ่อนค่ะ ตัวเนื้อเค้กนะคะ สูตรนี้เราจะใช้เป็นเค้กชิฟฟ่อนค่ะ นี่นะคะ เนื้อเค้กที่ได้ก็จะมีความนุ่มแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ตักให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราไปเตรียมส่วนผสมในการทำกันได้เลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีดังนี้เลยนะคะ เรามาลงมือทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะเตรียมน้ำเปล่าค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะหรือยี่สิบกรัมค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งกวนไส้ค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งหรือประมาณสิบห้ากรัม สำหรับใครไม่มีแป้งกวนไส้ให้ใช้เป็นแป้งข้าวโพดแทนได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะเราทำการคนแป้งกวนไส้ให้เขาละลายกับน้ำแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นพอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะพักไว้ค่ะ จากนั้นเราไปตั้งหม้อได้เลยค่ะ เราใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ สี่ช้อนโต๊ะหรือหกสิบกรัม และก็จะตามด้วยเกลือค่ะ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา จากนั้นก็จะตามด้วยกะทิค่ะ กะทิเราใช้ประมาณ สิบหก ช้อนโต๊ะหรือ สองร้อยสี่สิบ กรัมค่ะ ตัวนี้เป็นกะทิกล่อง ยู เอส ที ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการเปิดไฟอ่อนๆต้มไปนะคะ เราจะทำการต้มให้ตัวน้ำตาลเขาละลายเล็กน้อยก่อนค่ะ พอน้ำตาลละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราค่อยใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ แปดสิบ กรัม ตัวนี้เนื้อมะพร้าวอ่อนของเราหนึ่งลูกนะคะ ชั่งได้น้ำหนัก แปดสิบ กรัมค่ะ หลังจากเราใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวแป้งกวนไส้ที่เราละลายไว้เมื่อกี้เทใส่ลงไปได้เลยค่ะ ระหว่างการเทลงไปแบบนี้นะคะ ก็คือน้ำเรายังไม่ได้เดือดนะคะ เพราะว่าเราเปิดไฟอ่อนๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้ไฟอ่อนตลอดการคนส่วนผสมได้เลยค่ะ ก็คือการทำซอสมะพร้าวอ่อนก็คือเราจะใช้ไม้พายคนไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆให้เขาเริ่มเดือดเล็กน้อยค่ะ อันนี้ก็คนไปประมาณนึงค่ะ ให้เขารอเขาเดือดก่อนสักพักนึงค่ะ นี่นะคะ พอเขาจะเริ่มเดือดก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ สังเกตดูขอบๆนะคะ เขาจะเริ่มเดือดเนื้อก็มีความข้นขึ้นประมาณนี้ค่ะ พอเขาเริ่มเดือดได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำการปิดไฟได้เลยค่ะ นี่นะคะ หลังจากปิดไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเทใส่ชามพักไว้ค่ะ การพักของเรานะคะ เราก็จะห่อด้วยพลาสติกแรปอีกครั้งหนึ่งค่ะ การห่อด้วยพลาสติกแรปของเราก็คือเราจะเอาให้ตัวพลาสติกแรปเขาติดกับหน้าตัวซอสมะพร้าวอ่อนได้เลยค่ะ เขาจะได้ไม่มีไอน้ำนะคะ ถ้าเราทำแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะพักให้ไส้เขาเย็นก่อนค่ะ ทำส่วนของเค้กชิฟฟ่อนนะคะ ไข่ไก่เบอร์สองค่ะ จำนวนสี่ฟอง แยกไข่แดงและไข่ขาวให้เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เรามาทำส่วนของไข่แดงก่อนได้เลยค่ะ เราเตรียมนมค่ะ ห้าช้อนโต๊ะหรือประมาณ เจ็ดสิบห้า กรัมค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะตามด้วยน้ำมันค่ะ น้ำมันเราใช้ แปด ช้อนโต๊ะหรือ แปดสิบ กรัมค่ะ แล้วก็จะตามด้วยเกลือค่ะ เกลือเราใช้ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชาค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ทำการร่อนแป้งได้เลยค่ะ แป้งเค้กค่ะ ห้า ช้อนโต๊ะหรือ เจ็ดสิบห้า กรัมค่ะ หลังจากร่อนแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้ตะกร้อมือนะคะ คนตัวแป้งให้เขาผสมกับ นมและก็น้ำมันของเราให้เรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะ หลังจากผสมกันดีแล้วนะคะ เราค่อยใส่ไข่แดงที่เราแยกไว้เมื่อกี้ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมเขาเข้ากันดียิ่งขึ้นค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ส่วนของไข่ขาวค่ะ เราก็จะตีให้เขาพอขึ้นฟองหยาบๆประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ พอได้ฟองหยาบๆแบบนี้แล้วนะคะ เราจะใส่ cream of tartar ลงไป หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา สำหรับใครไม่มี cream of tartar ให้ใช้เป็นน้ำมะนาวแทนได้ค่ะ ในสัดส่วนที่เท่ากันก็คือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชาค่ะ จากนั้นตีไปเล็กน้อยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราค่อยเตรียมน้ำตาลทรายได้เลยค่ะ น้ำตาลทรายที่เราใช้นะคะ เราเตรียมประมาณ ห้า ช้อนโต๊ะค่ะ หรือประมาณ เจ็ดสิบห้า กรัมค่ะ ก็แบ่งใส่ประมาณ สองถึงสาม ครั้งได้เลยค่ะ การตีน้ำตาลทรายนะคะ เราจะใช้สปีดสูงสุดในการตีค่ะ และเราก็จะใส่อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ แล้วก็ใช้สปีดสูงสุดตีประมาณ สิบ วินาทีค่ะ พอครบเวลาประมาณ สิบ หรือเขาตั้งยอด แบบนี้ค่ะ แล้วเราค่อยใช้สปีดต่ำในการ ตีตัดฟองอากาศค่ะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เรามาแบ่งผสมกันได้เลยค่ะ เราจะแบ่งผสมนะคะ ประมาณ สอง รอบค่ะ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เขาผสมเข้ากันค่ะ แล้วก็ส่วนที่สองใส่ลงไปจนหมดได้เลยค่ะ คนจนส่วนผสมเขาเข้ากันดีค่ะ เนื้อที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยไม้พายนะคะ ปาดตรงก้นขึ้นมาให้สีเขาเสมอกันค่ะ จากนั้นเตรียมพิมพ์นะคะ พิมพ์นี่ค่ะ เห็นเบอร์ไหมคะ ก็จะเบอร์นี้ละค่ะ แล้วก็ตักใส่ถ้วยแบบนี้นะคะ จนเต็มพิมพ์ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราเตรียมถาดได้เลยค่ะ แล้วก็เทน้ำอุณหภูมิห้องหรือใครจะใช้เป็นน้ำร้อนก็ได้ค่ะ และเราก็จะวางพิมพ์ของเราลงไปได้เลยค่ะ ใครจะใช้พิมพ์แบบอื่นก็ได้นะคะ ตามชอบได้เลยค่ะ พอวางเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำเข้าเตาอบได้เลยค่ะ เราเปิดไฟ บนล่างนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาใช้เวลาในการอบก็คือประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ พอครบเวลาหน้าตาเขาที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาพักให้เขาเย็นนะคะ เราก็มาแต่งหน้ากันได้เลยค่ะ อันนี้ตัวนี้เราพักให้เนื้อเค้กเขาเย็นสนิทแล้วนะคะ เขาก็จะประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราเตรียมวิปปิ้งครีมค่ะ ประมาณ สองร้อย กรัมนะคะ ตัวนี้เป็นวิปปิ้งครีมชนิดหวานค่ะ แล้วก็จะทำการบีบแต่งหน้า หน้าเค้กแบบนี้ได้เลยค่ะ ตัวหัวบีบนะคะ เราไม่จำเป็นต้องใช้เบอร์ตามของเราก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ ก็ทำการบีบประมาณนี้ค่ะ การบีบแต่งหน้าเค้กนะคะ เราจะบีบแต่งแบบอื่นก็ได้ตามชอบได้เลยค่ะ เราก็จะบีบแต่งประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ การบีบ วิปปิ้งครีมค่ะ หลังจากบีบวิปปิ้งครีมแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเตรียมตัวซอสมะพร้าวค่ะ ซอสมะพร้าวเราก็จะใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะใส่ตรงกลางค่ะ หลังจากใส่ซอสมะพร้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะแต่งด้วยใบเตยค่ะ ด้านบนอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ พอแต่งด้วยใบเตยก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เค้กมะพร้าวอ่อนของเราหน้าตาที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ